สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2023 จางอันตา เอาชนะทอมฟอร์ด 10-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ไลอันเดย์ จางอันตา เงินรางวัลแชมป์ 175,000 ปอนด์ รองแชมป์ 75,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 รอบ 16 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะหลิวเห่าเทียน 6-5 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์ค เจวิลเลียมส์กับคริสเวกิน คริสเวกินเอาชนะมาร์ค เจวิลเลียมส์ 6-4 เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับจอห์น ฮิกกินส์ แจ็คสันเพจเอาชนะผังจิ้นสือ 6-4 เฟรม แจ็คสันเพจผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คลิซอสกี้กับเซลกัวตง ชื่อสีเอาชนะจัดทำ 6-4 เฟรม ชื่อสีผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับแกลลี่วินสัน เซลกัวตงเอาชนะแจ็คลิซอสกี้ 6-3 เฟรม เซลกัวตงผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับแจ็คสันเพจ แกลลี่วินสันเอาชนะมาร์คเซลบี้ 6-3 เฟรม แกลลี่วินสันผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับชือสี ติงจิ้นหุยเอาชนะเจียงจิ้น 6-3 เฟรม ติงจิ้นหุยผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลวินสันกับแบลลี่ฮอว์กินส์ ไคเลวินสันเอาชนะแบลลี่ฮอว์กินส์ 6-2 เฟรม ไคเลวินสันผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับติงจิ้นหุย ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 8 คน รับเงินรางวัล 22,000 ปอนด์ หรือประมาณ 946,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 16 คน รับเงินรางวัล 14,000 ปอนด์ หรือประมาณ 602,000 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ซือเจียหุย ในนัดที่เอาชนะไบรอันเดย์ 6-2 เฟรม รอบ 32 คน เป็น maximum break 147 แต้ม เป็นครั้งที่ 2 ของตัวเองตั้งแต่เล่นระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ 207 ของทำเนียบผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบ 8 คน ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน ไฮไลท์วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 รอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลาบ่ายโมงครึ่ง จอห์น ฮิกกินส์พบคริสเวกิน เซียวกัวตงพบแจ็คสันเพจ เวลา 6 โมงครึ่ง แกลลี่วินสันพบชือสี คาร์เลวินสันพบติงจิ้นฮุย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ